เจริญพร วันนี้ชวนคุยถึงประเด็น ที่หลายท่านให้ความสนใจ ก็คือเรื่อง การออกข่าวเสียหายของพระสงฆ์บ่อยๆ ซึ่งอาจจะเป็นทั้งแง่ดีและแง่เสียเนาะ และในฐานะของนักข่าว ก็ควรระวังอย่างไร แล้วก็อยากจะเตือนนักข่าว ว่าจะคิดอย่างไร จะได้ประโยชน์สูงสุด หรือมีผลกระทบผลเสียน้อยสุดต่อสังคม หรือต่อวงการสงฆ์ เรามาฟังกันดู ในแง่ของ แง่ดีเนาะ ในการเปิดเผยเรื่องเสียหายในวงการสงฆ์ ในแง่หนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ มันเป็นการคัดกรองพระสงฆ์ที่ไม่ดีให้ออกไปจากหมู่สงฆ์ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ย พระบางรูปเนี่ยมียศมีตำแหน่ง มีบทบาทในสังคม แต่ทำตัวเสียหาย พอสังคมได้เห็นความจริง ได้รู้ความจริง ก็จะมีการแบบจัดการ คัดกรองพระที่ไม่ดีออกไป ก็จะช่วยทำให้ พระสงฆ์หรือคณะสงฆ์เนี่ย บริสุทธิ์ยิ่งขึ้น นั่นก็เป็นสิ่งที่ ดี สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ทีนี้ในแง่ของการ พูดถึง ญาติโยมทั่วๆไป ก็เป็นการเตือนสติญาติโยม เพราะเมื่อมีข่าวไม่ดีแก่เกิดขึ้นแก่คณะสงฆ์เนี่ย ไม่ว่าพระรูปนั้นจะทำเรื่องเสียหาย หรือจะตัดสินใจอะไรบางอย่างผิดพลาด คนทั่วไปก็จะได้ไตร่ตรองมากขึ้นว่า เราควรจะ ศรัทธาพระ ยังไงดี เราควรจะ ศรัทธาพระแค่ไหน หรือแบบไหนถึงจะเหมาะสม เพราะบ่อยครั้งการยึดติดในตัวบุคคลว่าคนนี้เป็นครูบาอาจารย์ฉัน คนนี้คือฉันรู้จัก คนนี้คืออยู่วัดใกล้บ้าน คนนี้คือคนที่พ่อแม่เคารพถือมาก่อน มันทำให้เรายึดติด ทำให้เราไปไม่ถึงธรรมะ แทนที่จะสนใจว่าพุทธเจ้าสอนอะไร แต่กลับสนใจว่าพระรูปนั้นสอนอะไร พอมีข่าวขึ้นมาก็ช่วยเตือนสติเราได้เหมือนกัน ให้เรารู้จักใช้ปัญญา ไตร่ตรอง คือไม่หลงเชื่ออะไรง่ายๆ ประการที่3เนี่ย เป็นเครื่องกระตุ้นให้วงการสงฆ์เองมีการตื่นตัวขึ้น พัฒนาสังคม ของสงฆ์เองให้ดีขึ้น คือเมื่อมีเรื่องเสียหายไม่ว่าจะเป็นเรื่องสตรีเรื่องสตังค์เงี้ย หรือเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นมหาเถรสมาคมคณะสงฆ์ในพื้นที่ ก็จะต้องเร่งปรับปรุงกฎระเบียบ เข้มงวดกันมากขึ้นดูแลกันใกล้ชิด ใส่ใจไม่ปล่อยปละละเลยเพราะบ่อยครั้งเนี่ยตอน ไม่มีข่าว หรือไม่เป็นข่าวเนี่ย ก็รู้กันอยู่เนาะ ก็มองว่าธุระไม่ใช่ อาจจะมีคน ฟ้องแล้วไม่กล้าทำ เช่นมีญาติโยมมาฟ้องพระผู้ใหญ่แต่พระรูปนั้น ไม่กล้าทำ เพราะว่าเดี๋ยวรูปหน้าปะจมูก หรืออาจจะ รู้ว่า พระรูปนั้นที่มีปัญหาเนี่ยมีอธิกรณ์เนี่ย เป็นพระที่มีเครือข่าย มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับพระที่มีตำแหน่งใหญ่กว่าหรือมีลูกศิษย์ลูกหาที่ มีตำแหน่งมีหน้าที่มีอำนาจมากมาย เพราะเราจะเห็นได้ว่า หลายต่อหลายครั้งเนี่ย พระที่มีอำนาจพระมีตำแหน่งเนี่ยอยู่ได้นาน กว่าจะหลุดไป หรือคนไหนที่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ power ล่ะ เรียกว่ามี แบ็คดีนะมีคนสนับสนุนดีเนี่ย นะก็อาจจะ ถูกกำจัดไปช้าหน่อย แต่พอเป็นข่าวปั๊บเนี่ยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องก็กระตือรือร้นลุกขึ้นมาจัดการ ทีนี้เนี่ย แล้วมันเป็นแง่เสียแง่ลบไหมการออกข่าวเหล่านี้ แน่นอนเมื่อมีแง่ดีมันก็มีแง่เสียถูกไหม ที่สำคัญแง่เสียหายที่เกิดขึ้น เวลา นักข่าวเสนอข่าวในเชิงลบของพระสงฆ์เนี่ย ก็คืออันดับแรกคือกระทบต่อความศรัทธาของประชาชนโดยรวม คือแม้จะมีพระสงฆ์ที่ไม่ดีอยู่บ้าง จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าทุกวงการก็มี ถูกไหม ครู หมอ ตำรวจทหาร ข้าราชการ แม้กระทั่งนักการเมือง ทุกวงการแหละมีทั้งดีและไม่ดี พระสงฆ์เองก็เช่นเดียวกัน แต่เผอิญว่า ข่าวดีเนี่ยมันต้องเสียตังค์ออกข่าว อันนี้เป็น สำนวนใช่ไหมที่บอกว่า ข่าวเลวหรือข่าวไม่ดีเนี่ยออกฟรี แต่ข่าวดีต้องเสียตังค์ คืออะไรเป็นภาพลบๆเนี่ย เมื่อเสนอไปคนสนใจ นักข่าวก็เลย เอาใหญ่เลย นะพอมีข่าวปั๊บก็ เรียกว่ารุมเลยแหละ รุมหาข่าวบางทีก็ข่าวเดียวกันนั่นแหละแต่ทำหลายช่อง พอภาพเดิมๆ ภาพลบๆ ภาพที่มันไม่ดีเนี่ยนะ เข้าไปสู่สายตาประชาชน ให้สังคมได้รับรู้สังคมอาจจะเข้าใจผิด คิดว่าพระสงฆ์ส่วนใหญ่ก็ไม่ดีแหละ ทำให้เกิดความเสื่อมศรัทธาโดยรวม มีตัวอย่างนะฮะ ยังมีวัดวัดหนึ่งแถวเขตบางกะปิ เมื่อราวๆสัก20 ปีที่แล้ว ท่านเจ้าอาวาสซึ่งเป็นเจ้าคุณนะ ทำตัวไม่เรียบร้อยบางอย่าง ก็เล่าเลยก็ได้ตอนนี้หลายคนอาจจะลืมเรื่องนี้ไปแล้วเนาะ แอบลาสิกขาไป เที่ยวกลางคืน แล้วเผอิญ มันมี เหตุการณ์ว่า มีคนไปแจ้งตำรวจว่ามีชายสองคน ดูท่าจะเป็นพระมาก่อน อาจจะสึกมาหรือเปล่า ว่าแล้วก็ตำรวจไปจับ นายคนหนึ่งก็ถูกจับได้ว่าเนี่ยเป็นพระเจ้าวาดวัดนี้ พอไป สื่อสารไปคุยกับคณะสงฆ์นะตำรวจไปคุยคณะสงฆ์ ทางคณะสงฆ์ก็บอกว่าสึกไปแล้วเมื่อเช้า นะคือสึกตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แล้วนี่มาเที่ยวกินตอนกลางคืนเหตุการณ์จริงๆเป็นยังไงไม่ทราบ แต่มีผู้ชายอีกคนเนี่ย สวมวิกด้วย อยู่ด้วยกันกับชายคนนี้ นักข่าวก็ตาวายเห็นว่าเอ๊ะ ไอ้นี่หน้าตาเหมือนพระ ชื่อดังรูปหนึ่ง ที่กรุงเทพนะ แต่บ้านเกิดท่านอยู่ตรงเนี้ยอยู่จังหวัดนี้ เรื่องก็เลยแดงเลยทีนี้ ก็มีคนเอา ภาพของท่านเจ้าคุณเนี่ยกับนายคนเนี้ยมา ประกบกันว่าเฮ้ยใช่เลย เท่านั้นแหละเป็นข่าว ท่านก็อยู่ไม่ได้ต้องสึก เอาละเจ้าวาดเสียหายก็จริงเฉพาะวัดนั้นนะ แต่พระทั้งวัดเนี่ยพระเณรทั้งวัดเนี่ยอดฉันข้าวโยมใส่บาตรน้อยลง กว่าที่ ญาติโยมจะ ฟื้นกับศรัทธามาคือกลับมาทำบุญใส่บาตรเข้าวัดวัดเนี้ย ก็ใช้เวลาพอสมควร อย่างนี้คือเสียหายต่อความศรัทธา พลอยทำให้พระ วัดนั้นต้องเดือดร้อนไปด้วย ประการต่อมา ทำให้ คนหมดศรัทธาต่อพระศาสนา หลายครั้งต่อหลายครั้งเนี่ยพอมีข่าวลบๆไปเนี่ย จากที่พระศาสนาเป็นที่พึ่งทางจิตใจของมนุษย์ พอเห็นข่าวเชิงลบ คนบางคนที่ไม่ได้มีศรัทธา หรือมีศรัทธาไม่มั่นคงเพราะไม่เคยผ่านการอบรมปฏิบัติธรรม ไม่เคยซาบซึ้งในคุณของพระรัตนตรัย หรือพูดอีกแง่หนึ่งว่าไม่เคยมีประสบการณ์ทางศาสนาเลย คือแค่เป็นชาวพุทธแต่ในนาม ก็จะมองได้ว่าศาสนาไม่เห็นมีประโยชน์เลย หรือพระสงฆ์เชื่อถือไม่ได้ คนก็ไม่อยากจะมาบวช คือ มันสูญเสียประโยชน์แก่ ผู้คนที่มาศึกษาพระศาสนา คือพอคนไม่ศรัทธาก็ไม่อยากจะมาศึกษามาเรียนรู้มาพัฒนาตนเองตามคำสอนพระเจ้า คุณค่าของพระศาสนาที่จะมีต่อผู้คนในสังคมก็น้อยลง คนที่จะศรัทธาจะมุ่งมั่น จะปฏิบัติและเข้าถึงธรรม ก็น้อยลง มองว่าศาสนา ไร้สาระ หรือบางคนติดอยู่แค่ศาสนาที่เป็นพิธีกรรม คือถ้ามีงานมีกิจกรรมที่เป็นพิธีกรรมก็จะเข้าไปตรงนั้น แต่จะเอาตัวเองมาศึกษามาเรียนรู้ว่าศาสนาดียังไงเนี่ยเขาตัดสินไปเรียบร้อยว่าศาสนาก็งั้นงั้นแหละ ไม่ได้สำคัญอะไร ไม่มีความจำเป็นสำหรับชีวิต ไม่ได้มีคุณค่าอะไรกับเขา เขาก็ทำมันไปตามประเพณีเท่านั้นเอง อันเนี้ยเป็นความเสียหาย เมื่อก่อนใช่ไหมสมัยที่ ผู้คนยังให้ความสำคัญกับวัดมากกว่านี้ ยังมีการหยุดวันพระอย่างเงี้ย วันพระเนี่ยญาติโยมจะเข้าวัดทำบุญกันเป็นประจำ หลังๆพอเปลี่ยนวันหยุดเป็นวันอาทิตย์วันเสาร์นี่นะ คนไม่ค่อยเข้าวัดกัน น้อยลงจนมี พระ บางรูปบางท่านอย่างเช่นหลวงพ่อปัญญานันทะเนี่ย เชื้อเชิญให้คนเข้าวัดทำบุญวันอาทิตย์ เปิดวัดวันอาทิตย์เลย ก็เริ่มมีปรากฏการณ์ทำบุญวันอาทิตย์กัน ก็ดีขึ้นมาบ้าง แต่ภาพจำที่ จะเห็นคนเฒ่าคนแก่จูงลูกจูงหลานไปทำบุญที่วัด เพราะวันนั้นเป็นวันหยุดใช่ไหมเมื่อก่อนคือวันพระวันโกนเป็นวันหยุด ก่อนหน้าที่จะมีการ ปรับวันหยุดเป็นแบบสากล อันนี้พูดมาเนี่ย 80-90 ปีที่แล้วนะ <laughs> อันนี้เรียกว่าสูญเสียประโยชน์ ที่สังคมจะได้ ประการที่3อาจจะเป็นการซ้ำเติม หรือ ขยายปัญหายิ่งขึ้นโดยไม่จำเป็น คือบางครั้งมันเป็นข่าวเท็จอ่ะ มันไม่จริงอ่ะ มีการตัดต่อ และเมื่อนำไปออกอากาศมันก็สร้างความเสียหายใช่ไหม กว่าที่จะรู้ความจริง ว่าพระรูปนั้นไม่ผิด ท่านก็เสียชื่อไปเรียบร้อยแล้ว พระศาสนาก็สร้าง มีมลทินอะ มีปัญหาเกิดขึ้นมีคนมองลบละ ยกตัวอย่างเร็วๆนี้ใช่ไหมเรื่องเงินทอนวัด มีพระผู้ใหญ่หลายรูปนะ บางรูปเป็นถึงระดับรองสมเด็จ ถูกจับ ดำเนินคดี ทั้งที่ความผิดเบื้องต้นมันเกิดจากข้าราชการ ที่เสนอโครงการไปยังท่านแล้วขอเงินคืน ประโยชน์ที่ได้ก็คือได้กับข้าราชการเหล่านั้นเป็นหลัก ส่วนวัดก็ได้บางส่วนไป ตามโครงการที่ ถูกร้องขอ ถูกเชื้อเชิญให้เขียน พอเขียนโครงการมาท่านก็นำเงินส่วนที่ได้เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้ครบตาม 100% ท่านก็ไปทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อสาธารณะ หลายรูปที่พ้นผิดมาได้เพราะว่าท่านนำเงินไปใช้ ในส่วนที่เป็นประโยชน์ แต่ก็มีหลายวัดที่นั่นรอดมาได้ อย่างตัวอย่างที่ชัดเจนเนี่ยวัดเฉลิมพระเกียรติอย่างเงี้ย เอ่ยได้ไหมเนี่ย เอ่ยแล้วกันนะจริงๆมีหลายวัดมากกว่านี้ ท่านเจ้าวาดรับ อะไรเช็คไว้แต่ไม่ได้ไปขึ้นเช็ค จริงๆเป็นเรื่องดีนะ ก็คือท่านก็อาจจะเอะใจหรืออะไรก็แล้วแต่ พอถึงเวลาตำรวจมาไต่สวนมาจับกุมอย่างเงี้ย ท่านก็ยื่นเช็คให้ พูดง่ายคือท่านไม่รับอ่ะ รับมาแต่ก็ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาผิดท่านไม่ได้ หลายวัดที่รอดเนี่ยเพราะอย่างนี้ บางวัดเนี่ยไม่รับโครงการนี้เลย เจ้าที่สำนักงานพุทธเสนอมาไม่รับ ไม่เอา บางรูป บางวัดเนี่ยรับเช็คแต่ไม่ขึ้นเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่มันเสียหายเนี่ย มันซ้ำเติม วงการสงฆ์ที่มีปัญหาหรือย่ำแย่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องถามว่า เราในฐานะผู้เสพข่าวเนี่ยระวังแค่ไหน อย่างตัวอย่างของหลวงพ่อพระพิมลธรรม เมื่อหลายสิบปีก่อนเนี่ย ท่าน ถูกใส่ความด้วยข้อหาคอมมิวนิสต์ หาว่าท่านเป็นคอมมิวนิสต์ ท่านถูกจับกุม ไปขังที่สันติบาล เป็นเวลาถึง5 ปี พระผู้ใหญ่อะลำบากลำบนเพราะสุดท้ายก็พ้นผิด ทุกข้อกล่าวหา อย่างเงี้ยแล้วใครจะรับผิดชอบ จับท่านสึก ทั้งที่ ศาลยังไม่ตัดสิน เอาท่านไปขังคุก อันนี้เป็นปัญหา พระที่วัดอาตมาอยู่ก็เหมือนกันมีพระรูปหนึ่งมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับฆราวาส แต่เสนอข่าวไปเหมือนกับท่านไปฆ่าใครตายอย่างนั้นนะ ทั้งที่ความเป็นจริงคือท่านกำลังถูกรุมทำร้าย จากนักเลง หลังวัดอ่ะพวกนักเลงหลังวัดเนี่ย เป็นอันธพาลแล้วกันนะ มากันหลายสิบคนอ่ะ ในจังหวะนั้นไม่มีใครช่วยท่านเลยท่านก็ต้องอาศัยอุปกรณ์ คือไม้ราวบันไดที่ท่านมีอยู่เนี่ยป้องกันตัวเอง ก็แค่ป้องกันตัวเอง แต่พอเป็นข่าวมาดูเหมือนท่านผิด เพราะคนไปฟ้องตำรวจคือฝ่ายนู้น บอกว่าถูกทำร้าย ทั้งๆที่มันมีที่มาคือพวกเนี้ยมาดื่มเหล้าภายในวัดเอะอะโวยวาย แล้วเอะอะโวยวายนี่ที่ไหนไม่เอะอะดันมาเอะอะโวยวาย ใต้กุฏิท่าน ท่านก็เลยไปปรามไปเตือนมันไปว่ามัน มันก็ไม่พอใจ เพราะมันกำลังเมา ต่อให้มันไม่เมา มันก็จะหาเรื่องพระได้ เพราะเป็นอันธพาลใช่ไหม แต่พอตอนออกข่าวเนี่ยโอ้โหกลายเป็นพระผิดอ่ะ อย่างนี้เป็นต้น อีกหลายรูปเป็นแบบนี้นะ บางทีก็ถูกใส่ร้ายจากตำรวจ หรือบางทีก็ พระที่ไม่ประสงค์ดีก็ใส่ร้ายใส่ความท่าน แต่ตอนที่ ท่านพ้นผิด หรือตำรวจปล่อยตัว หรือพิสูจน์ตัวเองแล้วว่าไม่ผิดอย่างเงี้ย ไม่เป็นข่าวโยม ไม่เป็นข่าว ตอนที่ดูเหมือนว่าท่านจะผิดหรือตอนเกิดคดีความโอ้ยเป็นข่าวเหลือเกิน ที่วัดลุ่มคงคารามก็เหมือนกัน ท่านเจ้าวาดถูกใส่ความ ถูกตำรวจ พร้อมกับมัคคทายกวัด รวมหัวกับ พระบางรูปในวัดนะขอยังไม่เอ่ยแล้วว่าเป็นใคร ใส่ความท่านเจ้าอาวาส นำผู้หญิงซึ่งไม่รู้เป็นใคร มายัดใส่ในห้องท่านเรียกว่ายัดเลยกันนะผลักเข้าไปในห้องท่าน ในช่วง2 ทุ่มโดยมีพระรูปอื่นๆที่อยู่วัดนั้นเนี่ยอยู่กุฏิใกล้เคียงเป็นพยานได้ว่าตำรวจใส่ความท่าน แต่ด้วยความกลัวเนาะ กลัวที่ตำรวจขู่ ทางพระเลยต้องเงียบ แต่ภายหลังท่านก็ยินดีมาเป็นพยานในชั้นศาล แต่เชื่อไหมโยม ผู้หญิงคนนั้น หายตัวไปเลย ไม่มีความผิดตำรวจไม่จับกุม หนึ่งตำรวจไม่จับกุม สองไม่มาให้การในชั้นศาล ตอน ในช่วงเนี้ยตอนที่แบบ คดีความไปที่ยุติว่าพระไม่มีความผิดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะชั้นศาล หรือในศาลสงฆ์ ไม่เป็นข่าวอยู่ไม่เป็นข่าว ตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าท่านอยู่ไหนนะ ท่านเจ้าวาดหรืออดีตเจ้าวาด วัดนั้นก็มีเจ้าวาดองค์ใหม่ละ จริงๆมันมีที่มานะว่ามันมีใครบางคนหวังผลประโยชน์ต้องการทรัพย์สมบัติที่เป็นที่ธรณีสิงห์ ที่ธรณีสงฆ์ของวัด แต่ท่านเจ้าวาดไม่เห็นด้วย คือจะเอาที่ ของวัดเนี่ยที่ธรณีสงฆ์เนี่ยไปทำอาคารพาณิชย์ ท่านไม่ยอม พอไม่ยอมเสร็จก็ขวางทางฉันใช่ไหม ท่านทางฝ่ายนั้นก็เลยไป เรียกว่าจ้างวานหรือสุมหัวกันได้นะกับตำรวจ กับพระภายในวัด รูปใดรูปหนึ่ง แล้วก็จัดการท่าน อันนี้ก็เป็นปัญหา นะ เรื่องที่เล่ามาเนี่ยมีพยาน ยืนยันได้หมดเลยนะว่าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง เพราะฉะนั้นในฐานะนักข่าว ขอร้องนะ ที่จะต้องระวัง ควรจะ ใช้สติไตร่ตรอง คือไม่ควรเชื่อข่าวทั้งหมด เสนอข่าวในแบบที่กักบ้าง ไม่ใช่แบบ ตามเนื้อข่าวเป็นอย่างนี้ก็ว่าอย่างนี้ไปสุดๆคือตอน ปัญหา มันเกิดเนี่ยโอเคคุณก็ว่าไปตามนั้นได้แต่ก็เผื่อใจไว้บ้างได้ไหม พูดเผื่อไว้ไหมว่าสถานการณ์จริงอาจไม่ได้เป็นแบบนี้ เพราะเวลา ความจริงมันปรากฏ ซึ่งความจริงอาจจะเป็นตรงกันข้ามไง คุณไม่ได้มาแก้ข่าวให้คณะสงฆ์ คุณไม่ได้มาแก้ข่าวให้กับ องค์กรสงฆ์ และคณะสงฆ์เองก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสมาแถลงมาชี้แจง ดังนั้นจุดสำคัญก็คือเวลาเสนอข่าวก็ชัดเจน เฉพาะองค์นั้น พระรูปนั้น อย่าเสนอแบบเหมารวม ใช่อยู่ว่า พระสงฆ์ไม่ดีมีอยู่จริงอันนี้เถียงไม่ได้เลย แต่ก็ไม่หมายความว่าพระวัดนั้น พระตำบลนั้น พระย่านนั้นทำตัวไม่ดี ยกตัวอย่างเช่น ตำรวจไป จับกุมพระ3 รูป ในวัดวัดหนึ่งก็บอกโอ้ยตรวจพระทั้งวัด แล้วเจอตั้ง3 รูป ก็มันแค่3 รูปในบรรดาพระเหล่านั้น หรือเวลาไปตรวจเจอ ฉี่สีม่วงเนี่ย ก็เสนอข่าวไว้สิว่าวันนี้ไปตรวจ พระ10 วัดเจอ2 วัดเจอ1 วัดก็ว่าไปบางที พูดเสมือนว่าเป็นข่าวใหญ่โต ทั้งที่มันก็เป็นเรื่องเล็กๆ ประการที่2คือตรวจสอบแหล่งข่าวให้ดี ว่าน่าเชื่อถือไหมมีหลักฐานชัดเจนไหมไม่ใช่ข่าวลือเพราะเดี๋ยวนี้มันมีใครบางคนเนาะ ที่ถูกจ้างวานมาบวชแล้วทำลายพระศาสนา หรือบางคนบวชมาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ที่ ไม่เหมาะไม่สม คือตั้งใจมาทำสิ่งที่ไม่ดี จะด้วยตั้งใจในส่วนตัว หรือจะถูกจ้างวานก็แล้วแต่ ประการที่3นะอีกประการหนึ่งก็คือ อย่าแชร์ข่าวโดยไม่ไตร่ตรอง คือเรื่องผิดๆเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย บางทีอาจจะมีคนตัดต่อภาพตัดต่อคลิป มุ่งทำลายคนบริสุทธิ์สร้างความเข้าใจผิด ไม่รู้ละฉันก็แชร์ไป บางทีนักข่าวเองหรือบางทีก็เป็นคนทั่วไป คือข่าวลบๆไม่จำเป็นต้องแชร์ก็ได้ เพราะอะไรเพราะว่า เดี๋ยวก็มีคนแชร์เองแหละ คนที่ชอบที่จะเสนอว่าเนี่ย ฉัน อยากจะบอกเธอว่าฉันรู้เป็นคนแรกอย่างเงี้ย การต่อมาก็จะขอร้องนะฮะ ขอร้องไปยังนักข่าวอีกครั้งหนึ่งนะ ว่าเวลาจะ เสนอข่าวเนี่ย ขอให้หาข้อมูลที่รอบด้านได้ไหม ไม่ใช่เฉพาะด้านลบ สมมติมีข่าวไม่ดีบางอย่างก็ควรให้ ผู้รู้มาให้ข้อมูลให้คำแนะนำด้วยไหม เวลาเรามีปัญหาเกี่ยวกับ การเมือง เราเอานักการเมืองที่มีความรู้มีประสบการณ์มาพูดใช่ไหม เวลาเรามีปัญหาเกี่ยวกับตำรวจเราเอาตำรวจ ที่เป็นตำรวจ ผู้ใหญ่มีบทบาทมีความรู้มาพูดใช่ไหม เวลามีทหาร สร้างปัญหาเราเอาคนที่มีอำนาจหน้าที่มาพูดใช่ไหม แต่เวลามีปัญหาคณะสงฆ์อย่างเงี้ย น้อยครั้งมากที่จะเอาพระผู้ใหญ่เอาพระที่มีความรู้มาพูด มันก็เลยได้ยินแต่คำพูดของพระที่ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย อาจจะมีพระที่มีความรู้มีความสามารถบางรูปนะที่ให้สัมภาษณ์บ่อยๆอันนี้ก็ชื่นชมท่าน แต่โดยทั่วไปเวลามีปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาพระระดับเล็กๆใช่ไหม ที่ไม่ได้มีวุฒิภาวะไม่ได้มีคุณธรรมมากมาย หรือ ไม่ฉลาดในการพูด พูดไม่เป็นพูดไม่เก่ง ไปให้สัมภาษณ์ มันก็เสียหายสิโยมว่าไหม แทนที่จะให้ความรู้ให้สติปัญญาแก่ญาติโยม กลายเป็น ทำให้โยมตำหนิได้ ทำให้โยมดูถูกได้ ประการต่อมา ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนดีไหมก่อนจะเผยแพร่ เพราะไม่งั้นมันจะเกิดความเสียหายต่อพระที่บริสุทธิ์ บางทีพระกอทำเรื่องไม่ดีอย่างเงี้ย แต่เผอิญพระกอเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของพระรูปหนึ่งซึ่งเป็นพระที่ดีมีชื่อเสียง ถ้าไม่ระวังก็จะเสนอว่าอ้าวพระกอลูกศิษย์พระอาจารย์ขอ พระอาจารย์ขอ คือไม่รู้เรื่องกับเขาอ่ะก็เสียหายไปด้วย อันนี้ต้องระวัง ประการที่3นะ ก็คือ เน้นแนวทางแก้ปัญหา หาทางออกร่วมกัน ถ้าตัวเองไม่มีความสามารถในการหาทางออกก็ให้ผู้รู้ มาเสนอแนะ พระที่ทรงความรู้มีสติปัญญาดี มีวุฒิภาวะทางอารมณ์เนี่ย มีมากมายในสังคมไทย ในวงการสงฆ์เรารู้กันดีว่าใครแบบไหน ถ้านึกไม่ออกก็เข้าไปที่สำนักปฏิบัติที่ มีมาตรฐาน ไปยังมหาวิทยาลัยของสงฆ์ ไปสอบถามถ้าต้องการเชิงวิชาการก็ไปที่มหาวิทยาลัยถ้าต้องการความรู้ทางด้านปฏิบัติก็ไปสำนักปฏิบัติที่มีมาตรฐานเหล่านั้น ไม่ใช่เห็นใครพูดเก่งพูดได้เอาไมค์จ่อปากแล้วพูดได้เนี่ย ก็ให้เขาตลอด พระบางรูปที่ให้สัมภาษณ์ก็ไม่ได้มีความเก่งกาจอะไร ความรู้ก็ เรียกว่าไงเดีย ระดับหางอึ่งอะ เรียนมาน้อย ปฏิบัติมาน้อยแต่พูดใหญ่โตพูดเคือง คนก็เลยหลงเชื่อ เรียกว่ากล้าพูดสักอย่างเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย เน้นแนวทางแก้ปัญหา อย่าขยายความเสียหายมากขึ้น เพราะถ้ามีข่าวไม่ดีแล้วเราพูดเยอะเกินอ่ะ อย่างสมมติเรามีข่าวสักเรื่องเนี้ย คนนั้นก็ออกข่าวคนนี้ก็ออกข่าว ช่องปกติออกข่าวแล้วก็ทางอื่นออกข่าวตามไปด้วยอันนี้เป็นปัญหา แล้วก็น่าเป็นห่วงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย กล่าวโดยสรุปเนี่ย ข่าวเชิงลบของพระสงฆ์เนี่ยมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย เราก็ต้องใช้สติปัญญาในการพิจารณาใช่ไหม ในฐานะสื่อมวลชน ก็ควรตระหนักว่าตัวเองเนี่ย เสนอข่าวอะไรมีผลกระทบ ทั้งสิ้น เพราะนั้น หวังเป็นอย่างยิ่งนะว่า สื่อมวลชนเองจะระมัดระวัง ในการเสนอข่าว หรือ ญาติโยมเอง ก็ต้องระมัดระวังในการนำเสนอหรือแชร์ข่าวต่างๆออกไปในวงกว้าง ท้ายที่สุดนี้ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เป็นสาระก็ ชวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะ อาตมาจะพยายามที่จะ นำส่ง ธรรมะ หลักคิด หรือบอกเล่าเรื่องราวดีๆให้แก่ญาติโยม เป็นประจำทุกๆวัน เจริญพร